แดดร้อน โอ้โห แดดร้อนมาก สวัสดีค่ะ อืม ได้ยินไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ทะเลนะคะ มาเที่ยวทะเลนะคะ อุ้ยแดดแรงมาก นั่งตรงนี้แดดส่องหน้านะคะ ข้างหลังก็จะเป็นวิวทะเลนะคะ สวยมากค่ะ นี่ อืม นี่นะคะ วิวทะเลนะคะ สวยมากเลยจ้ะ แดดแรงมาก ลมแรงแดดแรงนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เงียบด้วยนะคะ ไม่มีคนเลยนะคะ เงียบมากเลยนะคะ ไม่มีคน แดดก็จะแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่านั่งฝั่งนี้เพราะว่าจะได้มองเห็นทะเลได้นะคะ มันมืดมากเลยอะ มองไม่เห็นเลยนะคะ แดดแรงมองไม่เห็นเลยนะคะ ใส่หมวกก่อน แดดแรงมาก ปรับแสงตรงไหนนะ ไม่รู้ว่าปรับแสงตรงไหน บรรยากาศดีมากเลยนะจ๊ะ บรรยากาศริมทะเลนะคะ บรรยากาศดีมาก สดๆเลยนะคะ อันนี้สดๆเลยนะคะที่อ่า ริมทะเลมายอร์กานะคะ อ่าฮะ แบบว่า นั่งชิลๆเลยนะ เดี๋ยวหามุมก่อน แต่ว่าแดดแรง มองไม่เห็นอะไรเลย แดดส่องมาก นานมากเลยนะคะที่ไม่ได้ทำวิดีโอนะ นานมากๆเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหงาๆนะคะ คิดถึงบ้าน เพราะว่ากลับมาจากบ้านก็ตอนนี้มาอยู่สเปนก็สี่เดือนเนาะ ก็เริ่มจะคิดถึงบ้านแล้วนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ค่อยได้ทำวิดีโอเลยนะคะ วันนี้ก็มานั่งเล่นที่ทะเลนะคะ ก็ พักผ่อนสมองนิดนึงนะคะ เงียบค่ะที่สเปนก็เงียบมากๆเลยนะคะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ นี่แหละค่ะ ก็มานั่งชิลๆริมทะเลนะคะ ไม่รู้ว่ามันเสียงดังหรือเปล่า ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงที่พูดหรือเปล่านะ <laughs> แดดกำลังดีนะคะ ไม่ร้อนมาก แดดดีมากเลยวันนี้ แล้วก็ มีมีลมนิดๆนะคะ คือวันนี้แบบว่าหน้าสดมาก แดดก็ส่อง <laughs> เพราะว่าถ้าเราเอาอีกด้านหนึ่งมันจะมองไม่เห็นทะเลนะคะ มาด้านนี้ก็จะมองเห็นทะเลนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยดีกว่านะ อืม อันนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านหลังนะคะ อืม อืม ดู ประมาณนี้ ประมาณนี้นะจ๊ะ สดๆที่ริมทะเลค่ะ สดๆที่ริมทะเลสเปน มองไม่เห็นอ่าไอ้นี่เลยกล้องเลยเออมันมืดมาก Papa, you have sunglasses. Can you give me, please? I cannot see. I make video. <laughs> Cannot. Please. ขอไอ้นี่ ขอแว่นกันแดดนะคะ มองไม่เห็นอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับหนึ่งท่านนะคะ <laughs> วันนี้มาออนไลน์สดๆริมทะเล ไม่รู้ว่าทราบว่าได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเสียงลมแรงมากเลยนะคะ ฝั่งนี้น่าจะสวย อืมฝั่งนี้สวยนะคะ ฝั่งนี้สวยนะคะ ฝั่งนี้สวยด้านหลังมันจะมีที่เดินนะคะ ให้เดินเล่นนะคะ เด็กๆมาเล่นน้ำเพียบเลยนะคะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลย อันนี้ก็เล่นน้ำมาแล้วก็มานั่งตากแดดนะคะ เพราะว่ามันเย็น I have you run. <laughs> วิ่งไปเอาแว่นกันแดดมานะคะ <laughs> วิ่งไปเอาแว่นกันแดดมาจะมาดูไอ้นี่ จะมาดูว่าไอ้นี่หรือเปล่า โหแดดแดดเริ่มแรงมากอะกี่โมงแล้วเนี่ย ช่วงนี้แดดแรงจังเลยเอ๊ะ แล้วมีคลิปเอ่อเล่นน้ำทะเลด้วยนะ มีคลิปเอ่อมาทะเลด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอให้ติดตัดต่อก่อน ตัดต่อตัดต่อ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะทุกคนคะ นานมากไม่ได้เข้ามานะคะ แล้วก็เอ่อไม่ได้ทำวิดีโอนานมากเลยเนาะ น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วอะ สบายสบายที่ริมทะเลเลยจ้า คิดถึงบ้านก็อดทนเอานะคะ เป็นวันที่รีแลกซ์มากๆ สบายมากๆเลย ค่ะนี่นะคะก็เอาบรรยากาศริมทะเลนะคะ ที่สเปนมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ